ถือจานดิ
ไม่ถือ
เออถือจานด้วย
น้าอ้อยวันนั้นเนี่ย เกือบวาง เขาว่าถือมือถือ
สิ่งที่ไม่คาดคิดใช่ไหม
จะทุ่มหม้อทิ้ง
ข้าวเหรอ
รีบวางแทบไม่ทัน
แต่ เกือบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสัปปริวารานิตินังรัตนานันจะ อายัสมันตานังสีลวันตานันจะโอโนชยามะสาธุโนภันเต อายัสมันโต สีลวันโตจะ อิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทีนันจะ ญาติมิตานันจะเทวตานันจะ ทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระรัตนตรัยและพระคุณเจ้าผู้มีศีลทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารกับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระรัตนตรัยและพระคุณเจ้าผู้มีศีลทั้งหลายขอพระรัตนตรัยและพระคุณเจ้า ผู้มีศีลทั้งหลายโปรดรับภัตตาหารกับทั้งสิ่งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและแก่ญาติมิตรทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้นกับทั้งเทพยดาทั้งหลายทั้งปวงด้วยสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ